ด้วยความที่เราก็คุ้นเคยกับหวยเนาะแล้วแทนที่จะซื้อหวยรัฐบาลบางคนก็ซื้อหวยเอกชนไง <laughs> ก็คือใต้ดงใต้ดินนะคุณป้าท่านนี้เช่นกันล่ะค่ะคือแกเองก็เป็นนักเสี่ยงโชคแต่คงไม่ได้ประจำนะแต่เผอิญว่ามีคนไม่รู้จักด้วยผ่านมาแล้วก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปขอหวยตรงนี้นะไปไหมอยู่แถวๆนี้เองป้าแกก็ตามไปแล้วก็บอกว่าเนี่ย ตาลุงคนนั้นแกก็บอกว่าแกมาขอที่เนี่ยถูกมาแล้วหลายแสนแล้วถูกทุกครั้งแล้วเวลาจะซื้อหวยใต้ดินน่ะตาลุงคนนี้ออกให้ก่อนด้วยป้าแกก็มองเออฉันไม่เสียตังค์สักบาทโอเคโอเคก็เลยเชื่อเขาสุดท้ายไปไปมาโดนหลอกทองไปบาทหนึ่งดอกได้ยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟัง เออดูนะดูคำพูดของพวกมิจฉาชีพนะเวลาตะล่อมหรือโน้มน้าวเนี่ยเขาจะใช้เทคนิคอะไร กุมตัวได้แล้วนะคะตะลุงไพบูลย์ฝายลุนอายุเจ็ดสิบเก้าพร้อมกับพีรวัตรหงทองอายุห้าสิบหก คู่นี้เขาเป็นพ่อตาลูกเขยกันนะคะ แต่ว่าเป็นมิจฉาชีพดูปูนนี้แล้วนะคะยังไปหลอกคุณป้าสงบอายุหกสิบห้าเป็นชาวบ้านเชียงพินตำบลเชียงพินตัวเมืองอุดรธานีคุณป้าก็มาชี้ตัวคือยืนยันเลยว่าตันคนนี้ล่ะค่ะเอาทองฉันไปบาทนึง ก็ยังดีว่าได้ทองคืนนะคะป้าแกบอกว่าระหว่างที่ป้าไปเลี้ยงวัว ตาลุงหลานคู่นี้ก็มาจริงๆเขามีศักดิ์พ่อตาลูกเขยอย่างที่บอกเนาะก็เรียกลุงหลานแล้วกันหรือพ่อลูกก็แล้วแต่มาถึงก็ชวนไปขอหวยบอกว่าถูกหวยมาแล้วสองแสนบาทโอ้โหป้าแกก็หูผึ่งเลย บอกว่าไปขอหวยที่ไหนก็ถามไป บอกต้นไม้ใหญ่อยู่ข้างสนามกีฬาก็ใกล้บ้านป้าแกก็เลยตามเขาไป จากนั้นก็ทำพิธีขอหวยโดยคนเป็นพ่อตาเอากรวยใบตองใส่ดอกไม้ธูปเทียนแล้วแกก็งึมงำงึมงำเหมือนสวดทำพิธีแล้วก็หยดน้ำตาเทียนลงบนเหรียญเงินค่ะตอนแรกป้าแกก็มองไม่เห็นมีตัวเลขเลยแต่พอพ่อตาคนนี้งึมงำงึมงำตาลุงแกสวดจบปั๊บ อยู่ดีๆเลขสามเก้าก็โผล่มาบนเหรียญ
โอ้โหโผล่มาตอนไหนอ่ะ
ไม่รู้แต่เป็นลักษณะเอาเมจิกเขียนบนเหรียญอะ
อ๋อนะ
<laughs> เออ
อาจจะเป็นจังหวะที่ป้าเนี่ยกำลังแบบหลับตาอยู่หรือเปล่ากำลังแบบยกมือไหว้อย่างนี้อยู่วะ
เป็นไปได้ เออ
ไอ้สองคนนั้นเนี่ยมันก็เลยแบบเอาที่มันเตรียมเอาไว้เนี่ยมาวางเอาไว้ตรงบนเหรียญ
ใช่
อืม
ใช่เลยพอได้เลขสามเก้าป้าแกก็อัศจรรย์ใจจากนั้นก็ตามพ่อลูกไปเที่ยวตลาดไทยสิริ บ้านวัวข้องอยู่ที่เชียงพินก็คือแถวบ้านนั่นแหละเพื่ออะไรไปซื้อหวยใต้ดินที่นั่นโดยคนเป็นลูกเขยเนี่ยทำทีลงไปซื้อแล้วก็เอาหวยเอาโพยนะเพราะว่าเป็นหวยใต้ดินเนาะโชว์โพยค่ะบอกว่าซื้อมาแล้ว สามหมื่นหกพัน นี่ซื้อใต้ดิน สามหมื่นหกพัน กะว่างวดนี้ได้ตังค์สามล้านแน่ๆแล้วก็บอกว่าเนี่ยเราเสี่ยงลงทุนร่วมกันนะแต่เดี๋ยวลุงกับลูกชายคนนี้ออกตังค์ให้ป้าไม่ต้องจ่ายสักบาทสามหมื่นหกพัน ป้าแกก็หูผึ่งอุ้ยดีจังเลยอยู่ดีๆก็ลาภลอยมาจากนั้นพอคุยเริ่มสนิทค่ะทั้งสองคนก็ถามป้าพอจะมีสตุ้งสตังค์ไหมจะได้ไปลงทุนต่อไปซื้อหวยใต้ดินเพิ่มเพราะเนี่ยพวกผมออกไปแล้ว สามหมื่นหกพัน เผื่อจะมีเออเจ้าไหนเขารับหวยใต้ดินอีกจะได้ไปซื้อกับเขาเพิ่มป้าแกก็เผลอพลั้งปากไปบอกว่ามีทองอยู่บ้านบาทหนึ่งแต่เงินสดอะฉันไม่มีหรอกนะก็นั่นแหละค่ะสุดท้ายก็โดนตะล่อมให้ไปเอาทองบาทหนึ่งมา ไปถึงบ้านเลยนะพอได้มาแล้วปั๊บก็เอาทองให้เขาไปพ่อลูกก็หายต่อมไปเลย ตอนเย็นบอกนัดมาเจอกันก็ไม่มา ไม่มาเลยค่ะแน่นอนเขาเป็นมิจฉาชีพไงคะจนกระทั่งป้าเนี่ยเล่าให้ลูกสาวฟังลูกสาวก็เลยบอกแม่ โดนหลอกแล้วก็เลยนะไปแจ้งความตำรวจแกะรอยจากวงจรปิดปรากฏว่าหนึ่งในคนร้ายไปซื้อน้ำดื่มที่ร้านค้าทะเบียนรถอะไรชัดเจนนี่วงจรปิดนี้ ด้านหน้าใช้ทะเบียนรถตัวจริงแต่ว่าด้านหลังติดทะเบียนปลอมคือเลขหน้าเลขหลังไม่ตรงกัน แล้วก็มั่นใจว่านี่คือผู้ต้องหาเพราะป้าแกจำได้ สุดท้ายก็โดนจับในที่สุดทั้งพ่อตาลูกเขยเขาบอกก่อเหตุแบบนี้มาสี่รอบแล้วนะ เออถูกจับได้ก็จะเอาทรัพย์สินไปคืนเจรจาไกล่เกลี่ยกันก็พ้นคดีออกมา อืมเขาอ้างอย่างนี้ด้วยต่อมาเพื่อนคนหนึ่งของเขาตาย
อืม
ตอนแรกตาลุงทำกับเพื่อน
อืม
ก็เลยอ่ะหลังจากนั้นเปลี่ยนเป็นลูกเขยมาช่วยทำลูกเขยก็เอออห่อหมกก็คือร่วมกันทั้งบ้านนะเพราะลูกสาวก็รู้เรื่อง
เอา
เออแต่ว่าวันก่อเหตุไปเฉพาะพ่อตาลูกเขยฟังดูค่ะผู้เสียหายชี้เป้าค่ะคุณป้าเล่าให้ฟัง
สองคนนั่นเป็นไผยาย
บ่รู้จัก
หมอเขาหลอกอย่างยาย
จ้า เขาหลอกเอาทอง
เข็ดเข็ดเข็ดหรือยัง
เช็ดจ้าลาบหลาย
โอ้จะไปกับเขาอีกบ่
บ่
ยืนยันบ่สองคนนี้เป็นบ่ยาย
แม่นจ้าแม่นแม่นแม่น
ยอมรับบ่ตา
ยอมรับ
ยอมรับบ่เออยอมรับแม่นบ่
แม่น
อยากขอโทษผู้เสียหายบ่
โอ้ยขอโทษขอโทษ
ขอโทษก็บ่เอาดอกเอาเฮ็ดจังได๋ได้เพิ่นเฮ็ดโลดบ่เอาเลยบ่รับ
แรกแม่มา
เออนี่ลูกสาวคุณป้าค่ะลูกสาวบอกแม่โดนหลอกฉันน่ะรู้เลยแล้วทองนั้นฉันซื้อให้แม่เองวันเกิดแม่สุดท้ายยังดีว่าได้ทองคืนนะคะ
เออเนาะ
อืม
คือไอ้ทองเนี่ยหนักหนึ่งบาทมันประมาณสี่หมื่นได้ใช่ป่ะตอนนี้แต่มันมีมูลค่าทางจิตใจมากกว่านั้นไง
ใช่ ใช่
อ๋อเนี่ย แหม